ครับสวัสดีครับพี่เฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เรียกวันนี้เรียกน้องตั้มว่าหนูเนาะเรียกหนูใช่ไหม
หนูตั้มอะครับผม
หนูตั้ม
ไม่น่าได้ไม่น่าได้
ไม่น่าได้พี่
ไม่ไม่ หนูเนี่ยมีไว้เรียกเฉพาะกับคนเดียวเลยหรือไง
เออแต่ปกติก็ไม่ค่อยเรียกใครนะ
เหรอ
ใช่แต่เรียกหนูนิวเพราะว่าตอนแรกเป็นหนูนิวอะไรเงี้ยพอเรียกไปมาไม่อยากซ้ำใครก็เป็นหนูหนูนิวอะไรเงี้ย
หนูนิวไปเลย
ใช่แต่หนู หนูตั้ม
แปลกๆเนาะไม่เป็นไรพี่จะฝืนเลยพี่พี่จะฝืนเลย
แปลกแปลก ได้ไม่ต้องอย่าฝืนเลย
ตู้เย็นพี่มีอะไรให้ล้วงบ้าง
มีทุกอย่างถ้าพี่ตั้มจะแถมล้างให้ก็ได้เพราะว่าปกติไม่ได้ล้างเลยไม่ได้ล้างเลย
ของพี่เนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยของทั้งทั้งออฟฟิศเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ในตู้เย็นเนี่ย
ได้ครับผม เกินห้าสิบเกินห้าสิบ
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีของหนูนิวเฮียแล้วก็คนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
บางบางอันบางอันก็หมดอายุ
มีของ มีของหนูนิวด้วยเหรอ
โอ้ยมีฮะ
แสดงว่าเขามาบ่อย
บริษัทนี้ไม่ใช่จะเป็นบริษัทของพี่ออฟแล้วเป็นบริษัทผมกับหนูนิวครับผม
เหรอ อ่ะเอางี้กว่าเข้าเรื่องตู้เย็นตู้แรกที่จะให้ผมไปล้วงพี่อยากจะนำเสนอตู้ไหนก่อน
<laughs> ครับ มีสองตู้ครับเดี๋ยวไปตู้ข้างหลังก่อนแล้วกันครับผม
อ่าตู้ไหนนู้นเนาะอ่ะโอเค
โอเค ได้เลย ตู้นี้ก็จะเป็นแบบของครัวมากกว่าครับ
อ่ะผมขอเดาก่อนเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นของเฮียเนี่ยผมดูแล้วเฮียนี่เป็นคนไม่ค่อยน่าจะกินอะไรเยอะแยะเพราะว่าหุ่นดีน่าจะเป็นพวกวิตามินครีมบำรุงมาร์กหน้าไม่รู้แหละผมเดาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวมาเปิดดูว่าจริงๆแล้วตู้เย็นของพี่มีอะไรบ้างเริ่มเลย
อ่า ได้ครับผม
ไม่น่าเชื่อนะพี่ซดน้ำปลากินเลยเดี๋ยวนี้
ใช่โซนน้ำปลาอันนี้เป็นน้ำปลาอร่อยมากเป็นของร้านที่แบบชอบมาก
เข้าใจแหละว่าเออพริกน้ำปลาเขาอร่อยแต่พี่มีสต็อกไว้ขนาดนี้พี่สั่งเฉพาะพริกน้ำปลาแยกมา
อ่ะเราสั่งอาหารเขาหนึ่งอย่างแต่เอาพริกน้ำปลาแบบสี่กล่องอันเลยแล้วแต่
มาสต็อกไว้บางทีเรามากินกับอะไรเรามากินกับอะไร
มาสต็อกไว้ กินพวกอาหารตามสั่งทั่วไปเลยครับผม
อ๋อ
ใช่ ใช่ติดเค็มครับผม
ก็ชีวิตหวานมากแล้วเนาะ
ใช่ชีวิตมันหวานมากเราก็ต้องเติมความเค็มเข้าไปแต่ก็ยังหวานอยู่
อืมหวานเพราะขนมเหรอ
<laughs> ไปไม่ถูกแล้ว
อ่ะเลื่อนลงมาก็จะเป็นน้ำดื่มปกติเฮ้ย พี่เป็นคนเหนือเหรอ
เป็นคนเหนือครับเป็นคนเหนือเจ้า
พี่คนจังหวัดไหน
เจียงไฮ้เจ้า
เจียงไฮ้เจ้า
เจ้า
นี่คือเป็นคนเหนือที่ก็ชอบทานอาหารเหนือ
ชอบมากชอบมากอาหารเหนือชอบมากแล้วพ่อก็ชอบทำอาหารเหนือด้วยพี่ตั้ม
ครับมีร้านประจำมีร้านพิเศษอะไรไหมเนี่ย
มีร้านประจำเป็นน้ำพริกหนุ่มครับชอบกินน้ำพริกหนุ่มกับพวกแบบแคบหมูหรืออะไรที่เป็นแบบไข่เจียวหรือว่ากินพวกแบบมะเขือมะเขือยาวอะไรเงี้ยเป็นคนชอบกินผักทางบ้านเนี่ยชอบกินผักหมดเลยครับ
เออนี่ก็จะเห็นผักนะฮะนี่ก็เอาไว้จิ้มกับน้ำพริกหนุ่มได้
ใช่ครับผม
ถูกไหมแล้วนุ้นิวเขากินไหมน้ำพริกหนุ่ม
หนูกินทุกอย่าง
เหรอ
ใช่ไม่มีอะไรที่ไม่กิน
เขาบอก
อ่ะแมลงแมลงทอดอ่ะไม่กินแมลงทอดไม่กินสับปะรดก็ไม่ค่อยชอบเพราะมีประสบการณ์แบบมันกัดฟันแต่เด็กแต่ส่วนใหญ่ก็กินหมดเลย
มีเรื่องเล่าทุกอันเลยอ่ะพี่รู้ลึกเหมือนกันนะ
ไม่ได้ลึกโอ้โห
เขายังคุยกันบ่อยดิแบบสมมติเลิกกองนะก็คุยกัน
รู้ อยู่กันทุกวันมันก็คุยสัพเพเหระฮะบางทีก็นึกไม่ออกบางทีพี่ตั้มถามว่าเออก็นึกออกก็พูดไปใช
อืมรู้ยันเรื่องของกินว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร
่ ใช่
พี่เราพาไปเจอพ่อแม่กันแล้วด้วย
ไปไปมาแล้วครับผมเพราะช่วงช่วงอันนี้เราเปิดไว้เปลืองไฟพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมงานเขาจ่ายค่าไฟให้
อ๋อที่มาจ่ายว่าโอเคครับโอเคได้ได้พี่ชอตโอนเหรอฮะโอ้ขอบคุณมากครับพี่ชอต
เออพี่พี่พี่ชอตเขาโอนให้เลย เออ
ก็ไปเดท ห้าร้อยเค ครับเฮีย
แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างเจอนุนิว
เอาจริงตอนแรกตอนแรกแบบถามสารทุกข์สุขดิบแต่ไม่ถามนี่เลย
เอาจริงนะและนุนิวเป็นคนน่าเอ็นดูด้วยไง
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ด้วยความมุมิตะมุตะมิของน้องอะ
น่าเอ็นดูไหม
ไม่ไม่ว่าเจอใครน่าเอ็นดูครับน่าเอ็นดู จริงๆแบบไปงานไหนมีแต่คนเอ็นดูหนูหมดเลยดีดีดีแล้วครับผมดีแล้วครับ
เออนี่ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องตู้เย็นเลยได้คุยถึงเรื่องนุนิวมาครึ่ง อีพีแล้ว
อันนี้สัมภาษณ์เรื่องหนูปะเนี่ย
เออเออเออโทษนะตู้เย็นเนี้ยเหมือนผมขึ้นเชียงใหม่เลยว่ะ
ใช่ไหม
ตู้ฝั่งเนี้ยมีแต่ของเหนือ
มีแต่ของเหนือชอบกินของเหนือใช่ได้
นี่ก็คือน้ำพริกหนุ่มแคบหมูยังไม่พอเหมือนมีลาบคั่วด้วย
มีผักด้วย ใช่ลาบก็อร่อยครับผมแต่ต้องเป็นลาบที่สุกนะฮะลาบดิบกินไม่เป็น
ลาบทางเหนือส่วนใหญ่เขาจะทำลาบคั่วแบบอารมณ์เหมือนใส่มะแขว่นนี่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 
มันมัน ใช่ใช่ใช่
นี่
นี่
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เริ่มกระด้างแล้วครับผม
จิจิ้นเหรอ
ใช่
อ๋อจิ้นส้มจิ้นส้ม
กินส้ม
นี่น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องก็ชอบกินนะ
นี่น้ำพริกอ่องก็ชอบกิน
พ่อทำอร่อยมาก
นี่ผมบอกเลยนะ ว่าตู้เย็นตู้เนี้ยผมให้เป็นหนึ่งในตู้เย็นที่มาเหนือมากๆคือเหนือทั้งแถบเลยตรงเนี้ยยังไม่เห็นอะไรไปจงภาคอื่นเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดอีกฝั่งไหม
อ๋อ ได้ครับพี่
แต่ก่อนจะเปิดอีกฝั่งผมทราบข่าวมานี่ว่าพี่เนี่ยเป็นโรคอย่างหนึ่ง
มา
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นไหมนะแต่ผมไม่เป็น
ทีมงานเป็นไหมครับเวลาแบบรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีอะไรกินหรือว่ามีอะไรกินอ่ะก็จะเปิดตู้เย็นอยู่อย่างนั้นว่าเอ้ยจะกินอะไรดีกินอะไรดีเดินไปอ่ะผ่านตู้เย็นเปิดอ่ะไม่มีทั้งที่แบบเดินไปเปิดอ๋อมีเท่าเดิมแล้วคิดในใจว่า เอ๊ะเปิดทำไม
แล้วมันเปิดวนๆอย่างนั้นพี่จำได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วมั้งว่ามันไม่มีอะไรกินน่ะคนดูคอมเมนต์มาหน่อยว่าใครเป็นใครไม่เป็นใครเป็นเพราะอะไรเป็น
ครับ
feel แบบนี้ไหมคอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเฮียเขาร้อนต้องเปิดปิดเปิดปิดให้มันเย็น
โอ้บ้านมีแอร์ครับบ้านมีแอร์ครับ
อ่าไหนๆเปิดแล้วตู้นี้เปิดเลย
<laughs> ครับผม
อ๋ออันนี้ก็เป็นของสด
ใช่อันนี้ก็จะเป็นของสดทั่วไป
ก็จะเป็นของเหนือเหมือนกันเป็นไก่เชียงรายกับหมูเชียงใหม่
ไก่ดำไม่ใช่ <laughs> ทั่วไปทั่วไป
อันนี้เราไป
อันนี้ก็มีของคนอื่นที่บ้านด้วยครับผมนี่มีไส้อั่วนี่ไส้อั่วอร่อยมาก
อ๋อนี่คืออู้นี่ไงนี่ไงเขาก็ยังไม่ทิ้งความเป็นเหนือนะตู้เนี้ยตู้ที่โคตรเหนือไงอย่างที่บอกโอเคอ่ะตู้นี้ไม่มีอะไรมีแค่ของสดปกติตอนนี้เหลืออีกตู้หนึ่งตู้นู้นเนี่ยตู้นู้นเนี่ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ โอเค โอ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ย
หายแล้วกูเกือบเขาเกือบแบนตั้มแล้วทวิตเตอร์เปิดประตูทับนิ้วซีพึกกูซวยอีกแล้วเมื่อกี้เกือบบอกว่าจริงๆแล้วมีชื่อตู้ด้วย
ไปดูตู้ต่อไป ใช่ครับ
ชื่อว่าตู้หนูนุนิว
จริงๆมันก็ส่วนใหญ่ก็จะมีของหนูเพราะว่าแฟนคลับหนูอะชอบซื้อแบบของหวานหรืออะไรมาเยอะมากแต่ของเฮียแบบว่าไม่เอาของหวานคุมอาหารอย่างเงี้ยก็จะมีพวกสลัดหรืออะไรต่างๆนานาไม่ค่อยไม่ค่อยจะส่วนใหญ่จะเป็นของหนูใช่
อ่า ของหนูทั้งนั้นเลยแสดงว่าในตู้นี้มันต้องมีเกี่ยวกับเรื่องความแบบความหวาน
ใช่
ดูข้างๆตู้ก่อนไหมหลัง
ไหน
<laughs> ข้างๆตู้ขนมเยอะมาก
หุย นี่อาหารปลาพี่
ใช่อาหารปลาครับผม
หุยอันนี้น่าจะเป็นของของพี่ๆพนักงานใช่ไหม
อุ้ยจริงๆอันนี้อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะจะเป็นของพี่ๆพนักงานครับผม
นุนิวกินไหมแบบนี้
อันนี้หนูไม่น่าจะกินนะ
ทำไมทำไม
แต่ถ้าจะกินก็กิน
แล้วแต่ feel เขา
แล้วแต่ feel เขาแต่อันนี้ต้องกินแน่นอนพี่ตั้มนี้อันนี้อันนี้เพิ่งกินไป
อืม อันไหนที่เขากินแน่นอน นี่อ๋ออันนี้ของพี่เอง
เอารู้ได้ไงพี่ตั้มรู้ได้ไง
เหรอ ฮะผมพออ่านอังกฤษออกนิดนึงพี่อันเนี้ยผมว่าพอพอนิดนึงพี่
ซีฟู้ดเมื่อกี้แกะกินไปแล้ว
ชิมได้ไหม
ชิมได้พี่ตั้มชอบทุเรียนหรือมะม่วงมากกว่ากันใจ
ผมชอบทุเรียนกินหอมมาก
นี่ครับ
อ๋อเป็นทุเรียนอ๋อผมนึกว่าทุเรียนทอดแต่แบบ
หยิบได้เลยฮะทุเรียนอบ อบสูญญากาศครับแล้วก็เป็นแบบ natural ทำมาแล้วอบมา
พี่โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยไหม
หนูนิวชอบไม่ชอบไม่รู้หนูตั้มชอบมากตอนเนี้ย
อ่ะไม่อวยนะพี่ตั้ม
ไม่อวยสาบานจริงๆอร่อยจริงตรงนี้เนี่ยก็จะดูแล้วจะเป็นแบบการ
จริงเหรอพี่ขอบคุณมาก ครับผม
entertain แขกไปใครมาตรงนี้
ใช่นี่เคยบอกเลยแบบว่าช่างหน้าหรือว่าใครมาบ้านหลังเนี้ยบอกทุกคนเสมอรู้กันว่าของทุกอย่างทุกคนสามารถกินได้ครับ
อืม
หยิบได้เลยแต่ดูวันหมดนิ้วก่อน
อ่า อ่ะมาเปิดตู้เย็นกันเลยดีกว่าพี่อยากจะเลือกฝั่งไหนก่อนพี่
ครับ เฮ้ย
ขอโทษ
โอเคฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับผมอ่าเปิดมาครับผม
ฝั่งนี้นะ
ครับ
ฮาดาโอ้โห คนละโลกกับเมื่อกี้อันนี้เนี่ยเหมือนร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่ง
อ่ะก็จริงครับถ้าจะอยากกินเอาไปเลยครับผม
ถ้าเป็นอันไหนเป็นของนุนิวผมจะไม่ยุ่งมีไหมอันไหนเป็นของนุนิวอะ
ของหวานนี่พวกเค้กเนี่ยเค้กบานอฟฟี่เค้กขนมคุกกี้ต่างๆจริงๆจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกอย่างของหวานอ่ะกินอยู่ตลอดหรือว่าต้องมาเติมอยู่ตลอดถ้าพี่ตั้มอยู่กับหนูอ่ะหนูกินเยอะอ่ะถ้ารู้จักป๊อปปี้กับป๊าเป็นคนกินเยอะที่สุดในดูมันดีแต่หนูว่ากินเยอะมากกว่านั้น
หรอเขาเขาชอบกินมากเลยเหรอ ฮะ เออ
เออกินเยอะมากกว่านั้นแล้วก็ไม่อ้วน
และและไอ้กินเยอะเนี่ยไม่ได้กินผักนะกินเยอะคือกินของเหล่านี้แล้วบานอฟฟี่อย่างเงี้ย
ของหวาน ใช่หนูเคยบอกว่ากระเพาะของคาวของหวานอะคนละกระเพาะกันแยกกันเคย
แยกกัน เราเคยเตือนเขาไหมว่าเอ้ยหนูอย่ากินเยอะนะ
ก็หนูอ่ะก็หนูบ่นแบบช่วงนี้อ้วนหน้าบวมแก้มออกแล้วพอเตือนก็แบบหึอย่างเงี้ยก็กินไปแล้วค่ะกินไปแล้วค่ะ
งอนวันหลังเราลองพูดอย่างนี้สิแบบว่าหนูหยุดกินของหวานได้แล้วอยู่กับพี่หวานไม่พอหรอ พี่ให้ความหวานกับหนูไม่พอหรอ
โอเค
ลองพูดผ่านกล้องไหมเผื่อหนูนิวดูอยู่
ถ้าหนูนิวดูอยู่นะครับ หนูหยุดกินของหวานได้แล้ว ความหวานในทุกวันนี้ยังไม่พออยู่หรอ
ดี <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเลยอ่ะอันนี้ในส่วนของของหวาน
มีนี่ด้วย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่หน้าผมพี่มีหน้าหนูไหม
นี่เหรอ
นี่ครับผม
อ่าพรีเซนเตอร์คู่ครับอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตต่างๆแต่ที่เห็นได้อย่างหนึ่งคือว่ามีระเบียบมากที่ออฟฟิศนี้มีระเบียบ
ช็อกโกแลตใช่ครับผม ไม่ไม่มีพี่มีตอนที่พี่เข้ามามีตอนที่พี่เข้ามาเนี่ยเขาตอนแรกโว้โหโว้โห
เนี่ย พี่ซีก็ไปพูดตรงซะแล้วไปพูดตรงซะแล้วไปพูดตรงซะแล้วรายการมันบันเทิงพี่ไม่ต้องตรงมากขนาดนั้นก็ได้
เละ เอาละ
ตรงทางด้านนี้ก็จะเป็นหนาน้ำอัดลมต่างๆว่ากันไปน้ำหวานน้ำอะไรนุ่นนิวมาทุกวันไหม
มีน้ำอัดลมมะเขือเทศ แทบแทบทุกวันหลักๆนี่คือแบบว่าแต่งหน้าบ้านนี้เลยครับผม
อ๋อได้ทุกวัน
ใช่พอแต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะออกไปทำงานอะไรเงี้ย
แล้วอย่างวันนี้เขาไปไหนเนี่ย
เขาเดี๋ยวเจอกันตอนตอนเย็นฮะเจอกันตอนตอนเย็นฮะงานด้วยกัน
อ๋อ
ใช่อันนี้มีงานตอนเช้าแล้วก็มาถ่ายรายการนะพี่ตั้ม
เจอทุกวันเลยอะ
แต่เจอตอนเย็นฮะ
อ่ะปิดตู้นี้หน่อยเขาร้องแล้วอ่ะลองฝั่งนี้ข้างล่าง
ดาม
อ่าผลไม้ต้องบอกว่ามีหลายอย่างมากๆส้มก็มีบลูเบอร์รี่
เบอร์รี่สตรอเบอรี่ครับผม
อืมตระกูลเบอร์รี่ทั้งนั้น
มีกล้วยแช่ตู้เย็นด้วย
แต่เน้นเป็นกล้วยหอมว่ะพี่
ใช่กล้วยหอม
แล้วเฮียต้องกินกล้วยแช่เย็นตลอด
อ๋อ
บางอารมณ์อะตาม feel เลยก็ไม่รู้ทำไมบางทีก็เอาแช่บางทีก็ไม่แช่แต่ส่วนใหญ่แช่ใช่
อ่าอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ขนุนนะครับผมขนุนกับมะม่วงครับผม
อุ้ย
mango
ไม่ค่อยเห็นผลไม้ที่ชนิดนี้ที่อยู่ในตู้เย็นใครอันเนี้ยมันเป็นตัวดึงกลิ่นในตู้
อ๋อกินกินก็กินนิดนึงครับมีกินนิดนึงใช่
ใช่ไหมพี่อันนี้อันนี้อันนี้พี่ของพี่ซีป่ะพี่ซีชอบใช่ไหม
ชอบครับผมแม่ชอบด้วยแม่ชอบขนุนมาก
อันนี้อะไรเอ่ยตัวนี้ป้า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 
ๆผลไม้ครับผม
โอ้โห ของดีว่ะบ้า
It's my apple
ที่นี่น่าอยู่มากเลยอ่ะที่นี่น่าอยู่มากเลยพี่พี่อยู่ยังไงให้เหลือตัวแค่นี้อ่ะ
พี่ตาพี่พี่ตามเอากลับเอากลับได้นะไม่ไม่ได้กินอยู่คนเดียว <laughs> ทั้งตู้มันก็มีแบบว่าหลายคนอย่างที่บอกโอ้โหอยู่กันเป็นสิบ
อ่ะมาเปิดตู้นี้ดีกว่า
โอเคครับปึ๊บ
ท่าแดน
นี่ ครับผมช็อกโกแลตแล้วก็ไอศกรีม
เอาจริงนะ
โอ้ยอันนี้หมดไปเยอะแล้วเหมือนกันมีคนกินเยอะเหมือนกันเนี่ย
ถ้าเราจะใช้ชีวิตตรงตู้นี้นะอนาคตนะผมพูดได้เลยตัดขา
เฮ้ยแต่อยากเล่าเลยพี่สมัยเมื่อก่อนที่อยู่ที่บ้านอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นแบบเขาเรียกเป็น feel อะไรที่ต้องแบบไม่ได้มีตังค์ซื้ออะไรกินขนาดนั้นหรือว่ามันอะไรเก็บขนาดนั้นน่ะก็ไม่ตู้โล่งเลยเออแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าอยากกินอะไรก็เออซื้อกินเก็บไว้
อืม อ่า บางทีอยากจะซื้อเผื่อแผ่คนอื่นด้วย
ใช่
น้องๆด้วยอะไรด้วยถูกไหม
ใช่ครับผม
อืมวิมันยังมีอีกเหรอวะไอตัวดูแบบนี้เดี๋ยวนี้
อันนี้ของใครอันนี้ไม่รู้นะฮะอันนี้ของใครไม่รู้น่าจะของทีมงาน
ยุคนี้อ่ะไม่ไม่เห็นหน้าตาแบบนี้มานานมากแล้ว
เออยุคเด็กมาก เออรู้เลยเราเกิดยุคไหนพี่
<coughs> โอ้โหไกลกันมาก
ใกล้ใกล้ใกล้ๆห่างกันไม่กี่ปี
เออตู้นี้บันเทิงว่ะชอบ
บันเทิงทุกตู้ครับผม
ประทับใจมากสำหรับการเปิดตู้เย็นที่ออฟฟิศพี่ซีนะให้คำนิยามคำนี้เลยกับตู้แรกก็คือว่าตู้เย็นที่มาเหนือ
ครับผม มาเหนือ
อ่าส่วนตู้เย็นตู้นี้ให้คำนิยามเลยว่าตัดขาตัดขา ตอนนี้เราล้วงตู้เย็นกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารายการล้วงตู้เย็นจริงๆเป็นชื่อรายการบังหน้า
ครับยัง ใช่
ต้องการล้วงความลับ
ล้วงความลับอ๋อนี่คือพอยหลักของรายการ
ความล้วงความลับ พอยหลักแต่ว่าเอาคำว่าล้วงตู้เย็นมาบัง
แล้วทำไมไม่ตั้งชื่อรายการว่าล้วงความลับ
คนไม่กล้ามาออกเพราะติดต่อไปเนี่ยไม่เอาแล้วล้วงความลับหน่อย
อ๋อ โอเค
ว่าล่าสุดเนี่ยที่เราไปเดทกันมาที่ว่าฉลองเขาคือฉลองอะไร
ครับ ใช่ ฉลองครบรอบแบบว่าเคยคุยกันสลับกัน หนึ่งร้อยเค พาไปเดทสลับกัน
แสนแสน
ใช่
follow
ล่าสุดที่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ตั้มบอกก็คือไปเชียงรายก็คือ ห้าร้อยเค
แล้วก็คือว่าจะไปกันแค่สองคน
ไปกันแค่สองคนโดยไม่มีใครรบกวนนะครับผม
บ้าบอยจริงเลยเชีย
มันเป็นคอนมันเป็น concept แบบว่ามันจะเป็นสถานที่ที่เราแบบว่าไม่เคยไปทั้งคู่
อ่า
แล้วก็มันจะตื่นเต้นตรงเป็น feel ที่แบบไปเจออะไรพร้อมกันแล้วเป็นสถานที่เราอยากไป
อารมณ์ อารมณ์ฮันนีมูนน่ะอารมณ์ฮันนีมูนปะอารมณ์นั้นปะ feel นั้น
ก็พูดได้นะฮันนีมูน <laughs> เออมันก็เป็น feel นั้นพูดได้ครับพูดได้
มีวางแผนไว้ยังว่าครั้งหน้าจะไปไหนกัน
ครั้งต่อไปอ่ะเราจะไปเที่ยวแบบ low class
โลคา
อ่าไม่แก้ผม <laughs> โอเค low cost ครับผมใช่เราจะไปแบบว่าประหยัดเพราะเรารู้สึกว่าอยากไปสถานที่ที่บ้านๆชิลๆบ้างเงี้ย
อ๋อโล อ่า ในประเทศไหมในประเทศไหม
ในประเทศอะไรไปไกล
นั่งรถไฟ
เฮ้ยไม่เคยนั่งเลยเกิดมาในชีวิต
นี่ไง นั่งรถไฟ
จริงเหรอ
ตู้นอนชั้นหนึ่ง
หน้าต่างนั่งตู้นอนไปสองคนนั่งมองหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย
แคมปิ้งแคมปิ้ง
โอ้ยแคมปิ้งก็อยากไปครับผม
อ่ารอติดตามเลยนะแฟนๆนะว่าครั้งหน้านะครับ
<laughs> ครับ
เขาจะไปเรียกว่าฮันนีมูนครบรอบแสนวิวอะไรกัน
<laughs> ฮันนีมูน
เออใช้คำว่าฮันนีมูนไปเลยเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเปรียบให้นุนิวเป็นของในตู้เย็นหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลย
ของหนึ่งอย่าง ในตู้เย็นใช่ไหมฮะ
อืมคืออะไร
น้ำเปล่าแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าน้ำเปล่ามันหล่อเลี้ยงร่างกายครับผม
ชีวิตเราไม่สามารถขาดน้ำได้
ใช่มันต้องชุ่มชื้น
ถ้าขาดน้ำคือตาย
ใช่ไม่สามารถขาดน้ำได้ ใช่
เหมือนกับนุนิวถ้าถ้าพี่ซีขาดนุนิวไป ร่างกายพี่เหมือนขาดน้ำอาจจะทำให้พี่ตายได้
โอ้มาก
น่ารักจริงๆคู่นี้ ฝากผลงานหน่อยครับพี่
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อ่าใกล้ถึงนิ่งเฮียภาคพิเศษแล้วครับในซีรีส์ Cutie Pie นะครับผมก็ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ซีมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตั้มครับ